สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของความรู้สึกหลังดูโลกิตอนที่ ห้า กันนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราต้องบอกก่อนเลยว่าเราอาจจะตั้งแต่ตอนดูจบแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเอง เราอาจจะแบบว่าพูดเร็วๆไปอ่ะอาจจะขาดตกบกพร่องบางจุดไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ในคลิป Easter Egg เนี่ยจะมาจัดเต็มเรื่องรายละเอียดในตอนอีกทีหนึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความรู้สึก เรื่องที่เราอยากคุยกันมากกว่าให้ทุกคนที่ดูแล้วเนี่ยหรือว่าได้ดูสรุปอะไรกันมาแล้วอยากมาปลดปล่อยสิ่งที่ต้องการจะคุยกันนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวแรกเลยที่ผมดูโลกิตอนที่ ห้า แล้วผมชอบมากๆอ่ะคือผมรู้สึกจริงๆเว้ยว่าตอนนี้มันเป็นตอนที่เปลี่ยนอย่างชัดเจนอะว่าโลกิอ่ะเปลี่ยนเป็นฮีโร่แล้วนะครับผมแบบบอกได้เลยว่าถูกไหมว่าเขาเองอ่ะกลับใจแล้วนะครับจากคำพูดที่ตอนที่นั่งคุยกับซิวี่ว่าตัวของเขาเคยหักหลังทั้งพ่อหักหลังทั้งพี่หักหลังแอสการ์ดมาแต่ในตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วแล้วจุดที่ touch ผมมากๆเลยเนี่ยก็คือตอนที่โลกิเด็กมันพูดอะว่าแบบทุกครั้งที่โลกิพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะมันก็คือ ที วี เอ เข้ามาจัดการเหมือน ที วี เอ ต้องการจะให้โลกิเป็นคนเลวถูกไหมคือมันเจ็บมากนะเว้ยท่านผู้ชมคิดดูดิถ้าเราต้องเกิดมาแล้วเราพยายามจะเป็นคนดีอะแต่เราพยายามที่จะเป็นคนดีไม่ได้เหมือนโชคชะตาแม่งกำหนดให้เราต้องเป็นคนชั่วครับผมเราจะรู้สึกยังไงวะแล้วสิ่งที่มันยิ่งใหญ่มากๆก็คือไอการเอาชนะอันเนี้ยของโลกิอ่ะมันยิ่งใหญ่กว่าการเอาชนะของฮีโร่ทุกคนเลยนะท่านผู้ชมคิดดูว่าอ่ะทุกคนแม่งเกิดมาบอกให้เราเป็นฮีโร่ถูกปะหรือคนที่แบบว่าเอ้ยพยายามจะเป็นฮีโร่อ่ะมันคือแบบอยู่ในโชคชะตาอยู่แล้วจะเอาชนะอะไรก็ตามแต่มันคงไม่ยิ่งใหญ่เท่าการเอาชนะโชคชะตาถูกไหมจะย้อนเวลาเลยก็ตามแต่เนี่ยมันยังไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับการที่ว่าเราเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ถูกลิขิตมาแล้วอ่ะคือเราจะยึดเมืองทั้งเมืองจะยึดดาวทั้งดาวได้อ่ะก็สู้อันนี้ไม่ได้นะครับผมผมรู้สึกเองนะอันนี้อาจจะเป็นที่ความรู้สึกส่วนตัวของผมเองแต่ผมรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่จริงๆแล้วมาเวลสร้างสรรค์มากๆเลยคือการที่จะให้โลกิอ่ะมานั่งชนะวายร้ายทีละตัวทีละตัวเอ้ยมันมันมันจำเจถูกป่ะมันแบบว่าเป็นอะไรที่หนังฮีโร่ทุกอันก็ทำอ่ะแต่อันเนี้ยโลกิอ่ะมันเปิดฉากมาในฐานะวายร้ายก่อนจะทำยังไงให้วายร้ายมันกลับใจได้แบบเท่ๆครับผมซึ่งแบบว่าเฮ้ยวันหนึ่งจู่ๆกูกลับใจได้อันเนี้ยโลกิเองก็ได้ผ่านมาแล้วถูกไหมในตลอดเรื่องราวของไอ saga ของ Thor แบบภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเราก็ได้เห็นความพัฒนาการของโลกิซึ่งก็มีอเวนเจอร์ภาคแรกเข้ามาแทรกด้วยนั่นเองอย่างภาคสองเนี่ยโลกิก็เริ่มจะกลับใจแล้วภาคสามก็กลับใจอย่างชัดเจนเลยแล้วก็มาตายใน Infinity War ถูกไหมอันนั้นมันกลับใจแบบ basic อะแต่อันเนี้ยแม่งแบบกลับใจจากแบบขัดจากความต้องการของจักรวาลอะก็เลยประทับใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยถ้าเราพูดถึงประวัติของซิวี่แล้วอ่ะจริงๆซิวี่เนี่ยเป็นคนที่แบบโอ้โหน่าสงสารมากๆเลยนะเพราะว่าแบบชีวิตต้องอยู่แต่การวิ่งหนีทั้งชีวิตอ่ะมันทรมานสุดๆอ่ะถูกปะก็เรียกได้ว่าก็เป็นอะไรที่น่ารักนะที่จับให้โลกิของเราโลกิพระเอกเนี่ยมาคู่กับซิวี่แต่ก็แบบมีความแบบเคมีเข้ากันนะแต่มันก็จะมีความรู้สึกแบบตัวเองรักกับตัวเองนิดนึงนะครับผมแต่แบบว่า เออมันมันเป็นความแปลกที่แบบแบบนี้ก็ได้เหรออาจจะเป็นการที่ว่า Marvel อะเป็นเหมือนการสอนให้เรารักตัวเองมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะซึ่งหลายๆคนอาจจะฟังดูแปลกผมคุยกับเพื่อนหลายๆคนเขาก็บอกว่าเออมันดูแปลกดีแต่ก็ดูโอเคเพราะว่านักแสดงเนี่ยอย่างโซเฟียดิมาติโนหรือว่าทอมฮิดเดิลสันน่ะก็แสดงออกมาได้ดีมากๆนะครับมันก็เลยดูไม่แปลกแต่สำหรับตัวผมเองอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในกิมมิคของ Marvel อ่ะเป็นหนึ่งในแบบว่ากุศโลบายของ Marvel หรอวะที่จะสอนให้คนเราอ่ะแบบรักความเป็นตัวเองอะไรแบบนี้แบบเราเหมือนเราไม่เคยได้เห็นตัวเองในเวอร์ชันของบุคคลคนหนึ่งถูกป่ะเพราะเราอยู่กับตัวเองตลอดอะแต่เหมือนโลกิมันได้เห็นตัวเองในเวอร์ชันที่เป็นบุคคลขึ้นมาครับผมแล้วก็เห็นว่าในโลกิหลายๆเวอร์ชันเนี่ยคนนี้แตกต่างมันก็เลยยิ่งทำให้แบบว่าอ๋อมันดูเจ๋งดีว่ะมันเข้ากันได้ดีอะไรแบบนี้ครับนอกจากนั้นเองเนี่ยอีกหนึ่ง เอ็ม วี พี ที่พูดถึงไม่ได้ในตอนนี้เลยนะก็คือโลกิเวอร์ชันแก่นั่นเองครับผมซึ่งเป็นโลกิที่ฝืนชะตาเหมือนกันครับเพราะโลกิเนี่ยมันถูกกำหนดมาให้ตายตั้งแต่ยังเด็กนะครับผมแต่ไอเนี่ยมันเหมือนหนีจากทุกอย่างไปอะซึ่งพอหนีจากทุกอย่างไปไปอยู่ที่ที่แบบไม่เจอใครเลยอะมันก็ไม่ได้สร้างพลัง variant อะไรขึ้นมาไงแต่สุดท้ายโลกิเองอะก็เป็นเหมือนการตอกย้ำอะว่าแบบจะอยู่นานแค่ไหนก็ตามแต่จะเอาตัวรอดได้นานแค่ไหนอะเขาก็อยากที่จะกลับไปหาคนที่เขารักเขาก็คิดถึงพี่ชายของเขาคิดถึงผู้คนต่างๆสุดท้ายก็เลยถูก ที วี เอ ตามเจอนะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าโลกิตัวนี้เนี่ยอะเรื่องราวเนี่ยก็น่าสนใจแล้วถูกไหมเป็นการแบบย้ำถึงความโดดเดี่ยวของโลกิอะว่าโลกิต้องแบบถูกกำหนดโดยโชคชะตาให้อยู่คนเดียวอะแต่อะนั้นน่ะเรื่องหนึ่งแต่อีกจุดหนึ่งที่แบบทุกคนคงจะประทับใจกับไอ้โลกิตอนแก่มากๆเลยก็คือพลังของเขานะครับดูเหมือนว่าโลกิตอนแก่เนี่ยจะมีพลังมากมายมหาศาลมากๆอ่ะเพราะว่าแบบสร้างแอสการ์ดขึ้นมาได้ทั้งอันนะครับผมแม้ว่ามันจะเป็นภาพลวงตาก็ตามแต่การจะสร้างภาพลวงตาแอสการ์ดขึ้นมาได้ทั้งเมืองอ่ะมันโหดสัสๆนะครับผมและนอกจากนั้นเองก็ยังโชว์ให้เห็นแบบเป็นนิดๆหน่อยๆอ่ะถึงวิชาเวทมนต์ที่มันเหนือล้ำกว่าโลกิธรรมดาเช่นวิชาวาร์ปอะไรแบบนี้ก็ทำได้หมดเลยสร้างตัวปลอมขึ้นมาแบบทำเป็นฉากต่อสู้ได้เลยอะไรแบบนี้ครับคือมันแบบพลังแก่กล้ามากๆอ่ะเราก็ได้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของโลกิแล้วว่าตอนแก่เนี่ยโลกิจะเก่งขนาดไหนต่อจากนั้นเองนะครับผมอันนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่ามันง่ายไปนิดนึงนะครับก็คือโซเฟียมาถึงเนี่ยตัวของซิวี่มาถึงอ่ะเขาก็แบบเออเนี่ยเรารู้วิธีจัดการกับไอ้อะไรอ่อนแล้วนะคือแบบว่ามันต้องเป็นประตูแน่ๆเลยมันแบบมันง่ายไปนิดนึงอะสำหรับผมเองแต่เข้าใจแหละว่าด้วยความที่เวลามันจำกัดนะครับผมแล้วแบบว่าเนื้อหามันต้องบีบใส่ซึ่งทำได้แค่นี้เนี่ยก็สุดยอดมากแล้วแต่อาจจะรู้สึกว่ามันแบบเร่งไปนิดนึงนะแล้วก็มาแบบเฮ้ยเราต้องมาแบบใช้พลังเวทมนต์ enchant ตัวมันแล้วก็แบบเฮ้ยทำได้แบบง่ายไปหน่อยแต่แน่นอนมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะว่ามีการเสียสละของโลกิตอนแก่ไปแล้วถูกไหมแต่ก็แบบเออผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีปมอีกนิดนึงอะแบบไม่ใช่ว่ามาถึงใน The Void ตอนนี้แล้วก็ออกจาก The Void ได้เลยผมในใจผมเองอะอยากให้มันมีสักอ่ะตอนนี้มีหกตอนอาจจะมีสักเจ็ดตอนแปดตอนก็ได้แบบตอนนี้เป็นเรื่องราวใน The Void ทั้งตอนไปเลยนะครับผมแล้วตอนหน้า ค่อยออกจาก The Void ได้แบบเราอยากเห็นเรื่องราวของโลกิ President อยากเห็นเรื่องราวของสิ่งใน The Void มากกว่านี้ เพราะว่าใน The Void เองอ่ะมันก็มี Easter egg อะไรมาเต็มไปหมดเลยถูกไหมไม่ว่าจะเป็นคอปเตอร์ Thanos ไม่ว่าจะเป็นเหมือนรูปปั้น Living Tribunal ป้ายทะเบียนไทยเองก็ยังมีเลยนะครับผมหรือว่าสฟิงค์เรือรบต่างๆนี่มันมีอะไรแบบน่าพูดถึงเต็มไปหมดเลยอ่ะแต่ก็เข้าใจอาจจะเป็นด้วยเรื่องของงบด้วยเรื่องของอะไร เพราะว่าการทำ ซี จี โลก The Void ขึ้นมามันก็คงจะเปลืองงบมากๆนะครับผมแต่ถ้าแบบมีโอกาสอ่ะก็อยากจะให้แบบเออมีตอนเนี้ยตอนที่หกเนี่ยแบบเจาะเรื่องของ The Void ไปเลยไม่ต้องรีบเร่งเท่านี้ แต่แค่นี้ถามว่าดีมากไหมผมก็ไม่รู้จะติอะไรแล้วนะ แต่แบบว่าเออในใจอ่ะอยากให้มันไปสุดกว่านี้นะครับผมหลายๆคนก็คงจะคิดแบบผมอ่ะคือโลก The Void แม่งน่าสนใจจริงๆนะแล้วก็อยากรู้ว่าเออมันจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆนอกจากโลกิหรือว่าไอ้กบธอร์เหลืออยู่อีกเท่าไหร่กัน ซึ่งมีไหมมีแน่นอนนะครับผมมันน่าจะหลบอยู่สักที่หนึ่งแหละแบบมันก็ต้องหนีตายอะถูกป่ะแต่แค่โลกิมันอาจจะมีเยอะเพราะว่ามันหนีเก่งนะแล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับโลกิเวอร์ชั่นต่างๆเยอะโคตรโคตรนะครับผมเยอะแบบเยอะสัสๆครับซึ่งแบบว่าล้นจออะบอกเลยเจ๋งแน่นอนอันนี้ผมชอบมากๆท่านผู้ชมก็คงจะคิดแบบผมอะนะว่ามันแบบเชี่ยมันโคตรเจ๋งอะคิดได้ไงวะแล้วโลกิแต่ละเวอร์ชันแม่งตลกสัตว์แต่ถ้ามาทุกเวอร์ชันแบบที่แบบเกิดมานะมีโลกิเวอร์ชัน Tour de France อะไรแบบเนี้ยนะหรือว่าโลกิเวอร์ชันที่เป็นยักษ์แบบ The Hulk อ่ะมันน่าจะ peak กว่านี้นะแต่อาจจะเป็นด้วยเรื่องงบแหละว่ามันทำยากนะครับผมอย่างแบบทำโลกิเป็น The Hulk มาอะไรแบบนี้อยากให้มีฉากต่อสู้ที่เป็นโลกิสู้กันเองแบบเป็นชุลมุนกันเยอะกว่านี้แหละในใจของผมคือตรงนี้มากกว่านะนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมปริศนาก็ทำมาได้ดีนะว่าแบบเฮ้ยสุดท้ายใครจะอยู่เบื้องหลัง ที วี เอ กันแน่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น The One Who Remains หรือเปล่าหรือไม่ก็เป็น Kang the Conqueror นะครับผมหรือ peak สุดๆเลยเป็นโลกิเองอะไรแบบนี้เป็นโลกิเวอร์ชันหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ก็ต้องรอลุ้นดูนะว่าเป็นใครแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าติดตามต่อมากๆเลยก็คือมอร์เบียสเนี่ยกลับไป ที วี เอ แล้วจะยังไงต่อแล้วสุดท้ายตัวของเรนเซเลเยอร์จะเป็นยังไงเพราะเรนเซเลเยอร์เองเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้ร่วมมือกับซิลวี่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่หลังจากที่เธอได้เห็นว่า Timekeeper เป็นตัวปลอมอะมันก็เห็นได้ชัดแล้วว่าเธอเองก็อยากรู้ความจริงเหมือนกันแล้วเธอเองอะก็เลยสั่งมิสมินิทไปในตอนถูกไหมว่าให้ไปหาข้อมูลทั้งหมดมาอันนี้ก็น่าจะแบบว่าเปิดเผยมาชนกับตอนที่ซิลวี่อะได้ไปเจอกับผู้สร้าง ที วี เอ นะครับผมตัวของเรนเซเลเยอร์ก็น่าจะยังมีบทที่น่าสนใจอีกแน่นอนครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้เลยนี่คงจะเป็นความรู้สึกหลังดูในตอนนี้ที่แบบว่าหลังดูสดๆเลยนะแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเราคงจะมานั่งเจาะแบบนั่งไล่ดูรายละเอียดทีละอัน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 เข้าไปเพื่อให้มันลึกลงไปกว่านี้นะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ